จากต้น
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจารุปีสิริสีขาลาตาเตจันทานิเขวิมาเนทีเประเทจาคาเม ตาลุวานากาหาเนเคหาวะถุมเหเกเทภูมิมาถาจะโยโพธิสัตตาวาสาพโยอาลีกาวาสาจะพุทโธสาละกาละยานังจาสัมมาทิฏฐิ เยวาพุทเทปสันเนธัมเมปสันเนอิโตธานาโสยาวาปาลัมปาลาอิมัสสมิงโส จักกวาเลสุเทวตายังมุนีวะลาวาจานังสาทโวโนสุนันโต สุนันตุพนโตเทวาสังฆายโยดูราเทวดาเจ้าทุตนทุองค์คือพญา ละทะละตะตนอยู่รักษาหนวันออกก็ดีพญาวิรุณกาหะตนอยู่รักษาหนไตก็ดี พญาวิรูปักขะตนอยู่ที่สาหนวันตกก็ดีพญาคูเวละตนอยู่หนเหนือก็ดี พญาอินตาเจ้าฟ้าตนเป็นใหญ่แก่เทวดาในสองสวรรค์จันฟ้ามีเต้าตั้งสีเป็นเก้าเป็นประธาน ปลายต่ำไตมีเต้าวารุณนะและนางธรณีเป็นที่สุด บัดนี้หมายมีนายวิรัตนางแววดาวเด็กชายวรกันอติโชคสถิตก็ได้แปลงบ้านใหม่หลังหนึ่งผู้ข้าทั้งหลาย ก็ขออาราธนาเจ้าติดตืบลงมารับเอายังเครื่องบูชาตังมวลผงนี่อันผู้ข้าทั้งหลาย กะตำยังแต่งบ้านใหม่หลังหนึ่ง บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายปั๊มเป้งกะตำบุญกินตานมามากน้อยเต่าใดมาสมิงที่สาภาเกกะเยมังลังขันตัวหังบันทามีสัมภาสันตังปัดสัมภาสันตังปะทางนาพิสวหาย ขึ้นเสาเอกแล้วทำพิธีแล้ว อันนี้ได้ก็เชื่อม
ก็ไว้ในใส่ก็ไปนะ
ฮะ เออใส่ดิ ใส่เกียร์ข้างเลยนะข้างนี้
เนาะแกะต่อ แล้วแผ่นทองนี่อะไรไว้ที่ไหน
เดี๋ยว อันนั้น
แล้วก็แผ่นทองนี่ไว้ที่ไหน
ตัวตัวนี้อ่ะ
แผ่นทองไว้ที่หลุมหมดเลย
แผ่น
นี่ไว้ที่หลุม
ที่หลุมเออ
ไม้ที่หลุมต่อที่หลุมนี่
อันนี้อยู่ในหลุมที่หลุมหมด
ค่ะ
พวงมาลัย เปิดเข้าไป ให้ให้ให้ปูนมันรอดเนาะให้ปูนมันรอด
แล้วนี่คือเนาะ
เออ คือเจ้าภาพนะเจ้าภาพ
ก็
เจ้าภาพก็โรย
ให้เป็นวิดีโอไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
ไหลไปเลยค่ะ
อ้าวก้อนอิฐก้อนอิฐ
แล้ว
ก้อนอิฐมั่งมีสีสุข เอาเอาไว้ตรงกลางนะตรงกลาง
เงินทอง
ตรงตรงในช่องเออนั่นแหละ ตรงตรงกลางสามจุดนะ สามจุดมีสามก้อน
รากฐานมั่นคง
เออ
เจริญรุ่งเรือง
เอาเอาตรงเอาตรงสามแจ่งก็ได้สามสามจุดอ่ะ สามจุดก้อนเส้าอ่ะสามจุด
ประมาณนี้เหรอ
เอาอันนี้เอาโรยนะโรยตามนี้ เหรียญเหรียญมีก่อน
เหรียญอยู่ในถุงน้ำหมดแล้วเจ้า
เออเหรียญสองห้าสตางค์นะเออเหรียญเหรียญนี่ก็โรยด้วยนะ
นั่นแหละ
พวกพวกนี้โรยครับ แผ่นทองนะติดก้อนอิฐเด้อ